วันนี้นะคะเราก็เป็นทริปดีนะคะ มาส่งรถลูกค้าที่ อำเภอ กุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ อันนี้คือสภาพพื้นที่ที่เราจะมาลุยงานจริง ๆนะคะ ก็คือดินทรายเลยวันนี้เจองานหนักเข้าไปแล้วแต่ว่า สำหรับคันนี้ก็คือ6ล้อโฟวิลนะคะสำหรับ รุ่นนี้เลยเหมาะมากๆนะกับสภาพพื้นที่ เราสร้างมาเพื่อลุยวันนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เราก็เดินทางออกมาตั้งแต่ประมาณ6 ทุ่มนะคะ ของเมื่อคืนวันนี้เราก็มาถึงกันแล้ว โอ้คุณระบบเบรกค่อนข้างรุนแรง ขอบคุณสำหรับการต้อนรับนะคะสำหรับ พี่น้องชาวตำบลเสือเพอนะคะ อำเภอกุมภวาปีนะคะ วันนี้ มาเยือนติดกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อำเภอกุมภวาปีคันนี้ก็เป็นคันที่สองนะคะเป็นคันที่สอง มาล้อจอดถ่ายอยู่ค่ะ วันนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะคะสำหรับการส่งมอบในคันนี้6ล้อ4 wheel เราสร้างมาเพื่อลุยสโลแกนนี้ก็คือตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมเพราะว่าของเรานี่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะลุยงานหนักๆลุยงานดินทรายจริงๆนะคะตอบโจทย์ได้ดีนะคะใช้งานได้จริงแล้วก็คุ้มค่าประหยัดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ โครงสร้างที่เราออกแบบขึ้นมาเนี่ยก็คือแข็งแกร่งจริงทนทานจริงแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ลบปัญหาที่บอกว่าติดทรายไปเลยนะคะตัวนี้ติดทรายที่ใครที่บอกว่าลูกแถวบ้านเนี่ยทรายเยอะมากนะคะแนะนำตัวนี้เลยอีแตน6ล้อ4 wheel ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะก็จะเปิดตัวอยู่ที่ราคา 370,000 แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นดำนะคะก็จะอยู่ราคา 470,000 เพิ่มขึ้นมาอีก 100,000 นะคะสำหรับราคานี้ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าก็จะทำการ test นะคะ test ดูลักษณะดินทรายนะดินทรายที่เราจะมาลุยวันนี้เดี๋ยวให้ดูกันเลย ยอดนะคะอันนี้ขนาดพื้นดินทรายที่แบบ พื้นดินทรายตามบ้านนะคะแล้วทีนี้ตามไร่นานี่ก็คือแบบนี้เลยนะคะจัดเต็มจริงๆสำหรับรุ่นนี้ เหมาะสมมากนะคะสำหรับ แล้วทีนี้สเปคช่วงล่างของนี้ก็คือหน้าหลังเป็นโฟวิวนะคะแล้วก็เกียร์ลูกหน้าเป็น Toyota BU Slow นิสสันนะคะ slow นิสสันตอนนี้ก็โครงคาซีเหล็กราง6นิ้ว เบรกลมพวงมาลัย power สำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้ก็คือแถมฟรีเครื่องเสียงนะคะมูลค่า 15,000 บาทหรือใช้เป็นส่วนลดได้นะคะใช้เป็นส่วนลด 15,000 บาทได้ถ้าลูกค้าไม่เอาเครื่องเสียงนะคะ สำหรับ ลูกค้า ที่เคยใช้ อีแตน6ล้อเพลาเดียวนะถ้าได้มาลองในรุ่นนี้แล้วจะติดใจเลยเพราะว่าความแรงของเขา สามารถที่จะวิ่งผ่าน ล่องมันล่องอ้อยไปได้เลยคือปกติเราถ้าสมมติจมเนี่ย เราก็จะต้องหารถไถมาดึงแต่ว่าในลักษณะนี้ก็คือ เราสามารถที่จะ วิ่งผ่าล่องไปได้เลยมาดูลักษณะพื้นที่นะคะ เหมาะสมมากทีเดียวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้ด้วยนะคะอีแตนอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมิชื่อนี้จำขึ้นใจผลโชว์ผลงานคุณภาพแน่นอนขอบคุณมากค่ะ